เห็นดูก็จะเห็นเลยไหมว่าซิลิโคนเนี่ยไหลตกข้างมาค่อนข้างรุนแรงมากนะ
ที่เซอร์ไพรส์นะก็คือซิลิโคนที่ออกมาเนี่ยเป็นซิลิโคน Motiva นะเห็นไหมซิลิโคนที่ดีไม่ได้การันตีผลลัพธ์จริงๆแล้วมันต้องเป็นองค์ประกอบกันนะวันนี้มาดูเคสนี้กันน่าสนใจนะครับคนไข้เนี่ยเคยเสริมหน้าอกมาก่อนนะครับจากที่อื่นนะแล้วก็มีปัญหาเรื่องของตำแหน่งของซิลิโคนที่ผิดปกติอย่างรุนแรงนะเนื่องจากว่าในท่ายืนเนี่ยนะครับซิลิโคนก็ไหลลงลึกมากเลยนะครับต่ำกว่าปกติไปมากในท่านอนเนี่ยก็ไหลออกข้างนะแทบจะมาถึงเตียงอยู่แล้วนะครับที่จะเห็นเลยว่ามีพื้นที่กว้างขนาดนี้เนี่ย จากระยะร่องอกที่ควรจะเป็น
สังเกตดูก็จะเห็นเลยไหมว่าซิลิโคนเนี่ยไหลตกข้างมาค่อนข้างรุนแรงมากนะครับแต่จริงๆแล้วควรจะขึ้นไปแถวๆนี้นะครับในท่านอนนะ โอเคเดี๋ยวเราจะ
แก้ไขปัญหาเรื่องของตำแหน่งของซิลิโคนที่ผิดเพี้ยนไปเนี่ยนะครับโดยการ แก้ไขตัวขนาดซิลิโคนแล้วก็แก้ไขช่องซิลิโคนให้แข็งแรงขึ้นนะครับถือว่าค่อนข้างยากนะครับเพราะเนื่องจากว่าลองคิดดูว่าซิลิโคนมีน้ำหนักเยอะนะครับและทำอย่างไรเนี่ยให้แข็งแรงอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการได้นะครับในท่านั่งนะครับหรือในท่ายืนของคนไข้ก็จะเห็นว่าเห็นไหมซิลิโคนไหลตกท้องช้างลงมานะครับหรือที่เขาเรียกว่า bottoming out นะแล้วก็การกางออกข้างเนี่ยค่อนข้างมากนะนี่จะเห็นระยะร่องอกเลยเห็นไหมนะฮะกว้างมากเลยนะครับฝ่ามือหนึ่งได้สบายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะแก้ไขปัญหานี้นะครับให้สวยขึ้นเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
จะเห็นว่าตอนนี้ เราได้ทำการซ่อมแซมนะครับ
ตำแหน่งแล้วก็ซ่อมแซมช่องซิลิโคนนะครับที่มีปัญหานะครับจริงๆแล้วจะเห็นว่าที่เซอร์ไพรส์นะก็คือซิลิโคนที่ออกมาเนี่ยเป็นซิลิโคน Motiva นะ ergonomic ด้วยนะครับรุ่นมีชิปด้วยนะครับ เห็นว่าเห็นไหมซิลิโคนที่ดีไม่ได้การันตีผลลัพธ์ จริงๆแล้วมันต้องเป็นองค์ประกอบกันนะเทคนิคที่ดีสำคัญที่สุดนะครับถึงจะใช้ซิลิโคนพวกนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ต้องมีความถูกต้องด้วยตำแหน่งแผลของเดิมเนี่ยก็มีความคลาดเคลื่อนนะครับโอเค ตอนนี้เราแก้ไขแล้วเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนะครับตำแหน่งซิลิโคนตอนนี้เนี่ยกลับเข้าสู่ตำแหน่งที่ดีแล้วนะครับนะร่องอกด้านในเนี่ยขยับเข้ามาในตำแหน่งแถวนี้แล้วนะครับนะมีความ กลมกลืนเป็นธรรมชาติแล้ว